สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ของ มายด์ ฟอร์ด ออโต้ นะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ My นะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะ YouTube หรือว่าช่องทางของ TikTok เนาะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ My ก็มีรถนะคะ มาพาพี่ๆนะคะ มารับชมกันอีกแล้วนะคะ รถที่อยู่ด้านหลังของ My ก็จะเป็นตัว Next Gen นะคะ Ranger Sport ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตร สำหรับตัว สี่คูณสี่ นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้านะอ่าแต่ไม้ต้องเน้นย้ำนะว่าเฉพาะ สี่คูณสี่ แล้วก็ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังนะคะสำหรับตัวสปอร์ตอ่าเดี๋ยวไม้จะพาพี่ๆนะคะมาดูนะคะในชุดอุปกรณ์ตกแต่งว่าคันนี้เราได้ตกแต่งอะไรบ้างสำหรับตัวด้านหน้านะคะก็คือทั้งชุดเลยก็ว่าได้ ก็คือเราจะใส่เป็นชุดกันชนหน้าทรง Raptor นะคะ ก็คือถอดตัวเดิมออกแล้วเราก็ใส่ตัวใหม่ให้ทั้งหมดเลยสำหรับตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกทำสีได้ อันนี้ก็จะทำเป็นสีดำแล้วก็กันกระแทกตรงนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะทำสีดำได้หรือสีแดงได้อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นทรง วี หก ยาวๆแบบนี้เลย ในตัวฟอนต์ก็จะเป็น F O R D นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเลือกที่จะทำสีได้เช่นกันนะคะ กระจังหน้าของเขาก็คือจะกว้างใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้และใส่ในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดให้ด้วย สำหรับไฟหน้าไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ เขาก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี เสริมในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ตัว ซี ซี Cam แบบนี้เลย และชุดงานของ Raptor นะคะ เขายังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาดนะคะ หก นิ้วที่เป็นทรงเรียบแบบนี้ คือเป็นชุดงานของเขานะ ก็คือเอาง่ายๆเลยชุดงานของ Raptor นะคะ หมายต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนว่าเขาจะมีทั้งหมดก็คือ สาม ชิ้น ก็คือกันชนด้านหน้า กระจังหน้า แล้วก็ซุ้มล้อ คันนี้นะไม้ได้ทำการยกหน้าสามนะคะ หลังสามให้ด้วย และใส่ในส่วนของตัวปลีกนกนะคะ เราเปลี่ยนนะคะเป็นของโย่งนะคะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีเทานะ จะมีสีเทากับสีแดงนะคะ เพื่อปรับองศามุมองศานะคะ ให้การขับขี่นะคะได้ดีขึ้น เพราะว่าเราได้ทำการยกค่อนข้างที่จะสูง จับคู่กันนะคะกับยางโอตานิหน้ายาง สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง แอล ที ดอกยางก็จะลุยในสไตล์ออฟโรดดอกยางใหญ่ ใส่ในส่วนของตัวล้อที่มาพร้อมกับล้อออฟโรดนะคะ ออฟเซ็ตลบจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะสติกเกอร์ก็จะเป็นลายกราฟิก Next Gen นะคะ ด้านหลัง Ranger แบบนี้เลยคันนี้ก็คือหล่อทรงเมกานะคะ ตกแต่งด้วยแบบว่าเอาง่ายๆ คุมโทนทั้งหมดเลย แล้วไม้ก็จะใส่ในส่วนของตัวเบ้ารองมือนะคะให้ด้วย นี่เลยนะคะสำหรับด้านหลังเขาก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี แบบนี้เลยสวยๆนะคะ สัญลักษณ์นะคะ สี่คูณสี่ พร้อมกับตัวสปอร์ต และคันนี้นะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวกล้องถอยมองหลังนะคะสำหรับกล้องถอยตัวนี้นะคะเขาก็จะแสดงผลบนหน้าจอให้กับพี่ๆด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวสปอร์ตนะคะ ก็ในเรื่องระบบความปลอดภัยของเขานะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัย หก จุดนะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี ป้องกันการลื่นไถลของ อี เอส พี ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็มีสัญญาณนะคะกันขโมยเข้ามาให้ด้วยสำหรับคันนี้ไมค์ก็มองว่า หล่อแบบเท่ๆ ทรงของเมกานะคะสำหรับนะคะพี่ๆท่านใดก็คือมีโครงการนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ หรือศึกษาหาข้อมูลนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ หรือว่าจะแอดนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ไมค์ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube แล้วก็ทุกๆช่องของไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ